ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการแจก Showtime ฟรีนะครับทุกคนแล้วก็แจกฟรีอีก ร้อย eFootball Coin เลยด้วยกันนะครับทุกคนก็มาดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นการแจกฟรีในอ่าส่วนของประเภทไหนนะครับทุกคน ไอ ดี ประเภทไหนนะครับก็ทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับว่าอ่าเป็นขั้นตอนไหนถึงจะได้รับของฟรีนักเตะฟรีทองฟรีกันบ้างทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาเลยทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเลยครับทุกคนว่าคลิปนี้นะครับเป็นการพูดถึงการแจก Showtime ฟรีนะครับทุกคนแจกทองฟรีนะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่าเป็นประเภทไหนนะครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตเข้าเกมก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคนก็คือเมื่อเข้าเกมมานะครับก็จะเจอกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับส่วนของ login bonus นะครับทุกคนว่าจะเป็นการแจกเงิน จี พี นะครับผมแล้วก็ eFootball Coin นะครับรวมไปถึงอันนี้ทุกคนการแจกฟรีรูปแบบใหม่นะครับเป็น skill training นะครับนี่คนมีเงิน จี พี นะครับผมแล้วก็ไอเทมของ training นะครับ ก็สำหรับ ไอ ดี ปกติทั่วไปนะครับทุกคนที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนะครับย้ำนะครับว่าอันนี้เป็น ไอ ดี ที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนะครับทุกคนก็คือมันจะมีแค่พวกแพ็คใหม่ๆที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับทุกคนยังไม่มีการแจกฟรีนะครับอันนี้คือรายละเอียดของแพ็คนักเตะต่างๆนะครับทุกคนก็คือเป็นแพ็คที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ปกติทั่วไปอยู่แล้วนั่นเองนะครับ และต่อมานะครับทุกคนเรามาดูที่ทางฝั่งของ mission กันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับแคมเปญ Objective นะครับสำหรับแคมเปญ Objective นะครับทุกคนก็คือมีแค่ แปดร้อยห้าสิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับทุกคนแล้วก็ eFootball League เท่านั้นนะครับที่มีอยู่ใน ไอ ดี ที่เราเล่นอยู่ทุกวันนะครับ เนี่ยทุกคนก็ทำการกดรับกันก่อนเลยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น eFootball League นะครับทุกคนหรือว่า แปดร้อยห้าสิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับนี่ก็คือมีอยู่ทุก ไอ ดี อยู่แล้วนะครับ และสำหรับการแจกฟรี Showtime ที่พูดถึงนะครับทุกคนก็คือเป็น ไอ ดี ที่เรา ไม่เข้าเกมนานประมาณเดือนกว่าๆนะครับทุกคนก็คือจะมีไอเทมนี้ขึ้นมาทุกคนเป็นแคมเปญของ ไอ ดี ที่เราห่างหายจากการเข้าเกมไปนานนะครับก็คือจะมีการแจกฟรีเป็นทางฝั่งของ นี่ครับทุกคนรูเบนเนเวสนะผมเป็นการ์ด Showtime นะครับแล้วก็มีการแจกฟรี ร้อย ทองนะครับทุกคนแล้วก็ไอเทม อี เอ็กซ์ พี Training Program นะครับทุกคนวันละ ห้าหมื่น อี เอ็กซ์ พี Training Program นะครับทุกคนเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เมื่อเราไปเล่นกับ เอ ไอ นะทุกคนหรือว่าเล่นกับบอทนะครับก็ได้รับอีก หนึ่งแสน อี เอ็กซ์ พี Training Program เลยนะครับ อันนี้ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าเป็นการแจกฟรีสำหรับ ไอ ดี ที่เราหยุดเข้าเกมไปนานนะครับหรือว่า ไอ ดี เก่าๆ ไอ ดี สำรองของเราระบบใครที่หยุดเข้าเกมไปประมาณนับน่าจะเดือนขึ้นมั้งครับทุกคนก็ลองเข้าเกมดูนะครับเราก็จะได้รับทันทีนะครับสำหรับนักเตะ Showtime ของรูเบนเนเวสนะครับและเมื่อรับมาแล้วนะครับผมก็สามารถอัพตามนี้นะครับทุกคนจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปเช็ค ไอ ดี กันด้วยเลยกันนะครับหรือว่าใครที่มี ไอ ดี เยอะๆนะครับที่ยังไม่ค่อยได้เข้านะครับก็อย่าลืมรีบไปเข้าเพื่อรับของฟรีกันก่อนเลยกันนะครับเพื่อเสริมนักเตะให้ ไอ ดี นั้นนะครับทุกคน อย่างน้อยก็มี ไอ ดี Showtime นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปเข้าไปรับของฟรีกันด้วยเลยกันนะครับก็มาทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นการแจกฟรีในส่วนของ ไอ ดี ที่เราห่างหายจากการล็อกอินนะครับทุกคนหรือว่าห่างหายจากการเข้าเกมไปประมาณ ต่ำๆก็น่าจะเดือนหนึ่งเลยครับทุกคนก็อย่าลืมไปเข้าเพื่อไปรับของฟรีกันด้วยแล้วกันนะครับส่วน ไอ ดี ที่เราเล่นอยู่ทุกวันนะครับนี่คือไม่ได้นะครับทุกคนก็ทำการอัปเดตให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.